เรื่องของ Grid Modernization
อืม
เรื่องของโครงข่ายจะต้องมีความทันสมัย
ค่ะ
เรื่องของการนำเทคโนโลยีรองรับเรื่องของ Smart Grid เกี่ยวกับเรื่องของการรองรับการซื้อไฟฟ้า หรือจากผู้ผลิตที่กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศที่จ่ายเข้ามาในระบบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะแล้วโครงข่ายเราจะต้องมีความทันสมัยในการที่จะรองรับสิ่งเหล่านี้
รองรับ ค่ะ
นะครับ เรื่องของการพัฒนาระบบส่งไฟฟ้า ระบบจำหน่ายไฟฟ้า อุปกรณ์ต่างๆ เช่นหม้อแปลงหรือมิเตอร์ต้องเป็นเป็นมิเตอร์อัจฉริยะ นะครับ จะต้องมีการติดตั้งระบบ
อืม
ไอ โอ ที มีการตรวจจับเรื่องของระบบควบคุมหรือสั่งการจ่ายไฟระยะไกลได้ อันนี้ก็คือเรื่องของ Grid Modernization รองรับ อี วี ยานยนต์ไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้นตอนนี้เริ่มแพร่หลายนะครับ
อืม ค่ะแพร่หลายแล้วใช่ค่ะ
ลูกค้าของเราเนี่ยมีการใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นมีการใช้ไฟฟ้าของเรามากขึ้นงั้นแล้วเราจะต้องมีการปรับปรุงเรื่องของระบบจำหน่ายของเราด้วย
รถอืมค่ะ
ระบบจำหน่ายแรงต่ำสำหรับที่จ่ายไฟให้บ้านเรือนประชาชนนะครับ จะต้องมีประสิทธิภาพ มีคุณภาพนะครับ ไฟไม่ตกไม่ไม่ดับให้กับพี่น้องประชาชน
อ๋อซึ่งก็จะรองรับเพื่อการใช้งานการให้บริการผู้ใช้ไฟได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ
นะครับ ใช่ครับ